ดับเบิลยู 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 ดอท คลิกฟอร์เคลเวอร์ ดอท คอม เมื่อช่วงที่แล้วดูเหมือนว่าน้องณัชชาจะมีอาการเหนื่อยล้าจนเดินทางต่อไม่ไหว เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่าเด็กๆทั้งสองคนจะตัดสินใจอย่างไรต่อไป
เท่าไหร่อะคะเอาราคาจริงค่ะ
ยี่สิบบาท
ขอยี่สิบคันเดียวคันเดียว
โอเคค่ะ
คันเดียวสองคนค่ะ
แล้วเด็กๆก็ตัดสินใจเลือกวิธีการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่รวดเร็วและประหยัดเวลาด้วยนะครับดูท่าทางน้องณัชชาจะ happy กับการแว้นครั้งนี้มากเลยนะครับเนี่ย
แล้วตอนนี้เรามาถึงแล้วนะเนี่ยวัดสะเกตแต่ว่าเราไม่รู้ว่าต้องถ่ายอะไรนะถามพี่พี่เขาแล้ว พี่คะตรงไหนจะเป็นตัวเด่นของวัดนี้ล่ะคะ
ภูเขาทองครับ
ต้องขึ้นเหรอคะ
ต้องขึ้นด้วย
โอ้ขาหนูเมื่อยแล้วค่ะ พี่คะต้องซื้อตั๋วขึ้นไปไหมคะ
ครับผม คนไทยไม่ต้องเสียครับขึ้นได้เลยครับขึ้นตรงนี้ได้เลย
ขึ้นเลย
คนไทยไม่ต้องเสียเฮ้ ฮะต้องสามร้อยสี่สิบสี่ step แน่ พิชิตภูเขาทองด้วยนะ
แล้วจะขึ้นไปไหวไหมล่ะเนี่ย
ก็ขึ้นขึ้นไปก่อนเถอะพี่
ผ่านความเหนื่อยล้าจากการเดินทางมาทั้งวันเรามาเอาใจช่วยเด็กๆกันดีกว่าครับว่าจะเดินขึ้นไปถ่ายรูปบนภูเขาทองได้หรือไม่
เราไม่ต้องขึ้นไปถึงยอดสุดก็ได้ มีตัวอย่างให้เราถ่ายตรงนี้แทนไหมล่ะ
แหม่
อากล้องมานี่
ใช้วิธีนี้เลยแหละครับเนี่ยเด็กๆ
ต่อไป วัดบวรนิเวศวิหาร
โอเค
มันไกลมากต้องผ่านอนุสาวรีย์ชัยด้วยอ่ะ
เขาเรียกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับน้องจ๋า
ถ้างั้นเอาตุ๊กตุ๊กนะนะ
เออ โอเคเอาก็ได้ เอาตุ๊กตุ๊กก็ได้
เฮ้ ไป
ไป
ลงไปข้างล่าง เฮ้ยร้อนอ่ะ ขึ้นแท็กซี่ดีกว่า
นั่นสิร้อนเนอะ เอ้ย แต่ว่าเงินมันแพงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวบอกพี่เขาว่าจะไปไหนแล้วเท่าไหร่ก็พอฮะ
โอเค
ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยขนาดนี้เด็กๆเลยเปลี่ยนใจมาใช้วิธีการเดินทางด้วยรถแท็กซี่แทนครับ
เดี๋ยวไป
แถวแถว
วัดอวรนะคะ
แถวแถวลงแถวแถววัดประวรค่ะ
ครับ
กี่บาทคะ
สามสิบห้าบาทครับ
มาเดี๋ยวใช้แบงค์เราแล้วกัน
เฮ้ยอันนั้นเอาไปทำบุญ
เออนายยังเหลือตั้งเยอะ
ถ้าหนูทำบุญไม่ต้องจ่าย
ตายไม่เป็นไร
ไม่ต้องลูกไม่ต้องไปทำบุญลูกฝากทำบุญด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แหมใจดีจริงๆเลยนะครับพี่แท็กซี่
นี่ไงเรามาถึงแล้ว
อ๋อ
วัด
นี่ไง วัดบวรนิเวศ
บวรนิเวศวิหาร
วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระอารามหลวงสำคัญแห่งหนึ่งครับเคยเป็นวัดที่ประทับของพระมหากษัตริย์หลายพระองค์เมื่อทรงผนวดอีกทั้งยังเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชด้วยนะครับใครที่มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็มีความเชื่อกันว่าจะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตนั่นเองครับ
คุณลุงคะ
ขา
ถ้ามาถ้ามาที่นี่เราต้องถ่ายกับอะไร
ถ้ามาที่นี่ เราต้องแบบ
ที่องค์พระประธานดีกว่าไหมครับองค์พระประธานในโบสถ์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ถึงแล้ว นะ
และนี่ก็คือพระพุทธสุวรรณเขตและพระพุทธชินสีซึ่งเป็นพระประธานของวัดแห่งนี้ครับ
แม่ชีฝากมาเยอะเลยนะ ของคุณลุงคนนั้น
เฮ้ยทำไมเอาเยอะจัง
เอาก็ของคุณลุงคนนั้นด้วยไง
เยี่ยมไปเลยครับน้องณัชชานำเงินที่พี่แท็กซี่ฝากมาทำบุญให้ตามสัญญาแบบนี้ถือเป็นตัวอย่างของความซื่อสัตย์ที่น่าชื่นชมจริงๆเลยนะครับ
วัดต่อไปก็วัดสุดท้ายแล้ว
การเดินทางเราใช้เดินเท้า รถตุ๊กๆรถเมล์ เรือ
เพราะฉะนั้นลองเอาเงินมารวมกันก่อนว่าครั้งต่อไปจะเดินทางยังไง
หนึ่งร้อยสิบห้าจ้ะ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อย หกสิบห้า
สิบห้าสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห เงินเหลือไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยเด็กๆอีกแค่เพียงวัดเดียวเท่านั้นภารกิจในวันนี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วล่ะครับ
แล้วจากเนี้ยเราจะเดินไปยังไง
ไปไปรถแท็กซี่ได้เลยนะเนี่ย
แต่มันจะเปลืองไหมล่ะ
เอาเงินไปทำอะไรเหลือตั้งเยอะ
ทำบุญไงล่ะ
ว้าว แล้วเด็กๆก็ตัดสินใจเดินทางไปวัดสุดท้ายด้วยรถแท็กซี่ครับ
เจอแล้ววัดชนะสงครามเย้
วัดชนะสงครามสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อเป็นเกียรติแก่กองทัพของสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถหลังจากชนะศึกสงครามติดต่อกันหลายครั้งครับ ความเชื่อของผู้ที่มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็คือการมีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวงนั่นเองครับ
นี่ไง
ขอโทษนะคะ
สวัสดีค่ะน้องณัชชา
ถ้ามาที่นี่ต้อง ถ้ามาที่นี่ต้อง
เอ่อ เราทำบุญตรงไหนล่ะคะ
ทำบุญที่กล่องค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้ามาที่นี่ต้องถ่ายรูปกับอะไรเหรอคะ
อุ้ย
ลูกกับเจ้ากรมค่ะลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เจอตัวจริงนะสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระตรงนี้ก่อน
ในที่สุดน้องณัชชากับน้องจ๋าก็ได้มาเจอกับคุณแม่ที่วัดสุดท้ายครับ
มามี
มารอนานยัง
นานละค่ะ
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็สนุกดีค่ะ
ไหนหน้าตาอิ่มบุญไหม มีแอบไม่ไปวัดไหนหรือเปล่า ครบไหมคะ
ครบค่ะ
ครบค่ะ
แล้ววันนี้เป็นไง มีอุปสรรคอะไรบ้าง
ก
นี่ค่ะ
็ ไม่มีนะคะ
ไม่มีเลยเหรอ
แค่ร้อนเหนื่อยปวดเมื่อยทั้งตัวค่ะ
นั่นไงอ่ะเดี๋ยวก่อนสาวๆ
เจ็ดสิบ แปด
เพื่อเป็นการยืนยันว่าลูกไปครบทั้งเก้าวัดจริง
เก้า
ๆ หลักฐาน
หลักฐานอยู่ในโทรศัพท์
หลักฐาน
สรุปว่าเงินของลูกก็เลยเหลืออยู่ สี่สิบ บาท ใช้ไป สองร้อยหกสิบ ได้ประมาณ หก ประเภทของการเดินทาง ถือว่าเป้าหมายเป็นทำไมคะ mission
แล้ว mission ก็ complete
และน้องณัชชากับเพื่อนก็ทำสำเร็จไปอีกหนึ่งภารกิจครับ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเด็กๆก็ได้เรียนรู้การทำบุญในวันสำคัญทางพุทธศาสนาอย่างวันมาฆบูชา กับการเดินทางหลากหลายรูปแบบ เพื่อไปไหว้พระให้ครบทั้ง เก้า วัด ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชน ซึ่งเด็กๆต้องเจอกับเรื่องราวระหว่างทางมากมาย ทั้งคนแปลกหน้า ความเหนื่อยล้า และอากาศร้อน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น้องณัชชาได้เรียนรู้ในวันนี้ นั่นก็คือการมีเพื่อนร่วมทางที่ดีไม่ว่าหนทางข้างหน้าที่ต้องก้าวไป จะมีอุปสรรคหรือยากลำบากแค่ไหน เราก็จะช่วยเหลือกัน จนผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนครับ
ไม่ว่าเรื่องนั้นจะยากแค่ไหน ขอเพียงเราตั้งใจแล้วมั่นใจ เด็กอย่างเราก็ทำได้ Natcha The Explorer
ร่วมสนุกกับรายการ Natcha The Explorer เพื่อลุ้นของรางวัลเพียงตอบคำถามว่า น้องณัชชาไปไหว้พระเก้าวัดเนื่องในวันสำคัญอะไรก มาฆบูชา ขอ วิสาขบูชา ร่วมสนุกผ่านทาง Facebook Fanpage ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ ผู้โชคดีรับไปเลย เสื้อยืดลายน้องณัชชาสุดน่ารักจำนวนสามรางวัล Natcha The Explorer สัปดาห์หน้า แววเสียงแคน เสียงพิณ ถิ่นอีสาน สืบเล่าขานการดนตรีที่ราบสูง <laughs> เรียนรู้ลีลาเสริงสุดจี๊ดกับพี่อีทโปงลาง
ภาษาไทยเรียกแคนภาษาอังกฤษเรียก This is a can.
พร้อมโชว์พิเศษบนเวที ที่จะต้องร้อง โอ้โห แซบลืม ใน Natcha The Explorer วันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาทางช่อง สิบสาม